แม่เราปลามากาเลยปลาแดงเลยก็น้องก็ ฮะ เราปลาเลยอ่ะอี
แล้วบัดได้ก็เห็นนะ จะพนันนะบ้าพูดเราก็พูดเราเลยเดี๋ยวเราเป็นยังหาพูดเรา
พูดเราให้เลยนะบ้าแต่แหมอ่ะ
หารีวิวแล้วมั้ง
เละมาลอยมาละ ฮะ
ฮะ
มาดูเหรอ
ยูโตร
ยูโตรมาละคืออ่ะ ทีไรเนี่ยเลือ อ่ะเลืออะไรเลยปอ ปอมาลอย
มาหน้าเมีย
โอ้เลย
โอ้เลย ทีโตร
ทีโตรเลย
ทีโตรเลย ดอเจ
ดอเจอ่ะ เด้
ดอเจด้วยหรอ
เด้ ได้เลย เอาสิแหละ อ่ะเล็กดิ ไม่อ่ะตื้อเราพี่อีเหรอนุ โอ้ โอ้อันบ้านเราพี่ละเลย
ถ่ายยอดวะ
ถ่ายยอด โอ้ แม่เปิดป่า เดี๋ยวนี้ อาบ้านี่มาเลยตันเลยอีไอ้ ตันเลยอีเลยแพ้พูดเลยบ้าเนี่ย เออบ้าแต่ละไปแฮเลยบ้าบุเบาเลย อาเม่ยังไง
เล่นลาดีกัน
ไม่ยาก แล้วกว่าเล่นละเนี่ย เออไม่ว่าไม่ว่านักเกเรเล่นละอุดเลยพายอย
ได้
แล้ว นุ่นตแต่นอมีเห็นนะ ตแต่นอมี เอ๊ะคุบาทิอืม โดนเลยรู้เลย นักเดิมป่าครับพี่น้อง
ผมไอเฮียนู่ครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ โอ้บุตุละเลยปะ โอ้ย หนึ่งกิโลเลย
หล่อยะเหรอ เลย
มันแล้วตาป่า
โอ้โห
ผมบัดทอลตาป่าเลย เลย
น่าบุกเบิกเลย ตาป่าว่าเราไปซื้อเลย เลิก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 แท็กไซเยอะ
โอ้โอ้ โอ้แล้วที่เราชูอยู่ปะ
ฮะ
ที่เราชู
เราเบื่อมั้ง
อ๋อ
สบายมั้ง จะลูกขอดิ
ไปไม่ใช่เฮฟวี่โทรศัพท์อ่ะ ใส่ข้อเล็กข้อชาด้วย
เจ็ดปีแล้วนะทำไม
โอ้โอ้
ออกเลยครับ
มอมอแบบหาเดินป่าป่าเท่าไหร่ อีเดี๋ยวตุ๊กตาเท่า ว่าเราดิฉันเลยเลยเลย
โอ้แล้วเลยนักตุ๋นอย่างนี้
โอ้มอเล็กแก เย่มอเล็กแก มอเล็กแกพักขาไป
โอ้โหนี่หนึ่งว่ายากขัดโอ้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นไหนที่อ่ะคิดดูคิดดู
โอ้ป้าแต่
คิดดูคิดดูเลือดเลย
โอ้น้ำตก เย่มอเล็กแก
โอ้ยไม่สบายครับทุกคน
คิดดูไอไอค่ะ
วันนี้เรามาสำรวจธรรมชาตินะครับ
นี่นะครับธรรมชาติ
อันนี้เป็น
ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ
นี้นี้ร้อนมาพึ่งเย็นครับผม
มีร้อนมาพื้นโฟครับ เต็มไปเลยนะ
นู่นนู่นนั่นจะแต่เด็กสอนทหารเนี่ยนะ
แล้วเขาเริ่มไม่เลยว่าอีกเลย
เจ้าเดี๋ยวเราจะลงไปต่อแล้วนะครับ
อะไรอะไรขอคุย
โอ้
ยับพอเลยไม่ต้อง
โอ้ยครอบหลุมเลย
นี่นะครับมีปลานะครับ
แปลว่าเริ่มต้นเลยแปลว่าเลย
ย่อเยอะมาเจ้าเลย คิดดู คิดดูคิดดูโอ้ย
นี่ผมมองรับเลยนะ อย่าวิทยาศาสตร์เลยไม่วิทยาศาสตร์เนี่ย
เราเล่นอะไรแล้วเดี๋ยว
ล้อสุดละลายมันนี่ตลอดนี่เลยจะได้
เดี๋ยว ไม่บ้าโอ้เดี๋ยวดูบ้า
ตลอดนี่เลย
น่าจะไม่ใช่ตรงที่เรามานะครับเมื่อเออเรามาคราวที่แล้วเรา เราลงไปทางด้านล่างนะครับแล้วก็ขึ้นมา
แล้วอีเดนลองกันแล้วป่ะหรอ
เราเราพี่ได้เสีย
เอาบ้าชา
ว่ามากันหรือมั้ง
กว่าจะได้ มึงก่อนไปเลย
เดินได้เลยเนี่ยเลยเราช่วยเนี่ย
ในบ้านลูกละลาย
เรื่องอะไรเนี่ย
อ่าเนี่ยโอ้
เนาะ
ต้องเลยสอน
ได้มาเสียบ้านเนี่ย เออได้ป่ะเนี่ย ก็ก็ขาก็ก็
พอจอ
เดินที่ได้เลย
เด้
เล่น
ตัวนู้นเราสั่นเลยล่ะตัวนู้นเราสั่นเลยล่ะ
ตัวนู้นที่ได้บ้านนอนเย็นเห็นแล้ว
ก่อนลูกยาวดูเลย ตั้งแต่ปืนแบบทันหรือเปล่า เวลาแอบเลียด้วย
ว่าเลยถ้าถึง
ล้อเดียว
ล้อรื่นล้อเดียวคือล้อเนี่ย ล้อบอลหลุดเลยมากเลย ล้อไง ล้อซื้อร้านไหนกี่ กี่ก็ตอนเนี่ยโอ้บ้า เปิดนะพูดล้อเลื่อนหากี่รอบพูดล้อกี่เสีย
ว่าหรือว่าเสียไปเลย
ให้เกลืออะไรทาราหัวเยอะ เปิดไม่ได้ข้อพิการอะไรดู ป่ะ บ้าพูดมาปีกัน โอ้ เล่นเร็วเลย เฮ้ยขี้ไม่ผีให้ดอกก็เป็นอะไรแม่ดอกก็เป็นเต็นอือ บุตรละลิ อาบุตรละ
เฮ้ยเจ้าสิลี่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 หรอ ไม่กล้ากับไป หรอ
ก็ซ่อมเขา เว้ยไปยังล่อให้หลวเตี้ยวล่อแหละมาละชีวะ
ยอด
อ่ะ
ยอดดอก
เด้ เออเด้ โอ้ยแล้วเลยบัดหลวเตี้ย เลยแล้วในป่าเหรอครับเลยในป่า
ยาโบย
ฮะ
ยาโบกินเลยที่มันนอนนะ
ที่มา
แล้วยาเดินดูมาอุ้ยเลยถูกอ่ะ
แล้วปลาเว้ยตะกูละ
โอ้เล่นลูกว่าเนี่ยโบรา เอาอะ เล่นลูกติดที่มาก็ปลูกแปรแปรแปร
เนี่ย
เล่นลูกกูเดี๋ยว น่ารักนี่ก็ ว้าวถ้าจะกินแล้วแล้วบุเด้
ไม่เอา
ตาดูเดี๋ยวตัวตัวเราดูแล้วนี่
Baju be bisa coba.
นี่ก็จะที่เราเป็นไง
Pot
แล้วรีบไปไหนที่กับ ตลาด
pot tu le lek papa tholo le.
อาบายาซาบุติลาลีนะ เนาะ
Jete la wa
เออลาเขาแหละ
La ba du pe lo na ko le.
อ่ะพี่ตาโลอีแหละยาโลแหละยาฮะ
Me ja.
ไม่ได้
Semat. Ta tu har kfir le.
เราได้ดูนะเราว่ามัน มาก็ให้เราที่มาเลยใช่ไหมเลย
Hello tu kan.
เดี๋ยวเราสู้เราท่าอยู่สู้เราเจ๋งนี่
Mà là.
เรากู้เอาไว้รักเลยแหละกู้เอาไว้เสีย
รู้ยาพบพบปรี
อ๋ออีเนี่ยเส้นเดพลาลีที่เราชวนรุ่นนี้เหรอจะ
ทีนี้แหละเนี่ยบุติลาลี
เว้ยเก ป่าใจเจ เราตุลีเราแล้วป่าเราไปเราที่เราชวนรถเสียไปแล้ว
เขาเลยก็ป่านี่ เราไม่ถึงก็อะไรอ๋อตีเขาหรอ
อ่ะตาโลอีเหรอโป
อร่อยเลย มันเนี่ยแกเต้เต้ข้าวเรานี่ได้เนาะ
เออ
คืออะไรเลย
ไปให้หาเล็บป่ะมือตีเลย มือก็ดูไม่ให้หาดูหาเสีย
โอ้ยพอพอ
ตุลีเลยเราเกสิบ้าตาไป
มาหาเออตากระปาเนี่ย
ตาป่าท่อเสียไปคือมาท่องคนรู้อื่นมาท่อเรื่อยอย่าแต่ท่อเรื่อยกินรู้ละ
เราเลยอะไรเนี่ยแต่เราเลยเนาะ
เออตาลุยอีหรอ ให้เราตื้อเลย
เรามาเราเรามาตอนนี้มาที่ไหน
หลอดสีบ้าได้เลย
พอหนึ่งสอง เราหันไม่เหลือเรา
ตาเลยแหละให้เอาลืมมาสิแหละ
เนี่ยข้าเนี่ย เราโดน
อาโดน
ปาตาขี้แหละ
ว่าเนี่ยหาข้าวเยอะเนี่ยไม่เชื่อ เนี่ยเลยเลย
รอด้วย
เนี่ยได้เห็นไหมว่าตั้งแต่
มันหล่อเลื่อนลาไปเก
เจ้าเนี่ย
เก มันหล่อเลื่อนลาไปมาท่อเลยตะกุดอเลื่อนเน่หล่อเลื่อนเน่น่ะ
เลยแล้ว
เจ๊กี่ละ
ไอ้เจ้า เราขายเลยครับ
ตาเลยแหละแค่ก่อนให้เอาเลื่อนจีตาเลยตะโลว่าหล่อเลื่อนลาตะโล ตุเลียเละตาเลยแหละให้เอาเลื่อนจีแต่ตอนที่พายะให้เราว่าจุละ ตุลีนุตาเลยเลย บัวเด้อ
แล้วเราเนี่ย
ทอดบัทอเลยว่าคู่แบบนี้น่ะบัทอลูกเนี่ยน่ะกินละ เออ
พอได้ไหวเลยตีเราเนี่ยเล่นหลอนแล้วนะ
เตลอคอเนี่ย บาลายมาเลยพอทีหมอตะคืนนี้ ยายอินทอตาเลยเลยเลคุดอเลยเลย ดูว่า
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง หมาย
ได้ตื่นลีได้
ตอนที่ตอนที่เรามาคราวที่แล้วนะครับ
ตันเลยเหรอแต่ท่านหล่อสิวะ
ฮะ
หล่อสิวะ บ้าบ้าทอดลูกคนเลยกินเราพี่เนี่ย โอ้
นั่นแหละมาเก่งแล้ว
หวาน
ยาย
ไอ้เราเลิกก่อนนี่
เกตาลูกคนพี่ได้เคยเลยว่าเขาเคยเลยหล่อพี่เนี่ยล่ะ เละทอพี่เนี่ยว่าชนเลยเละ
อาเจเล่เนี่ยเนี่ยพ่อครับเนาะ
เจเจเล่ฮะกินเลยอี มันฮะกินเลยนะฮะกินเลย
你这了，老掉。
ถ้าสิว่าอันตรายแล้วนั่น ถอยพี่เนี่ยแหละปะดูถอยเราเลยอี
โอเคอะแล้วนายมาเปีย
ถอยแกแล้วอย่าเละโคด เละโคดเลยเลยอี
แต่ก็เนี่ยไม่ไม่ยัง
มาติว่าตอนนั้น เอ้ฟัดเขาเลยตะคุด
这个不容易。
ตอนเลยเป็นอะไรให้กลอยได้เฉย เป็นอะไรให้เราตื้อ ตื้อแหลงบ้าทอดตะเลย ไปครับพี่น้อง อ่ะบัวบ้าบ้าบ้าในคออ่ะบ้าเลือกคอเนี่ย ทอดบัตรินบ้าทอดเลยโอ้ยด้วย สุดจัดครับพี่น้อง เลอะใหญ่โอ้ไปเลย นี่ผมโมทอดทางป่าเลย ป่า ตาป่าเชี่ยหลบเลยสิ เออนุบายเอนุบาย นแม่จอเล่นแหละกูน่ะปลาเราเนี่ยตตตตตพี่เซบนเนี่ยลุน่ะ น่าว่าช่วยหล่อเลยเรา ลูลันกว่าอยากปะจอ ไม่ไม่เลิกโทรศัพท์ว่าในพวกเราพี่เนี่ย โอเค ลองพี่ตกลงแล้วเนี่ยด่ะ But ตั้งป่าเลยเลย ว่าทอลว่าเขาคนดอมาว่าเขาจะลาลงได้ ตลอดหรอหรอ ให้ตื้อเลยรอตีเลย รอบเลีย โอ้ว่าละอันตรายพ่อก่อนอันตรายสิ ตลอดเดี๋ยว ตั้งป่าเลยเลย ตลอดหรอเสียอี ไป ปูหล่อแล้วป่ะแล้วปู หมดอันนี้รอพอยอรอ อืม ตั้งป่าเลยเลย เดินปากคอนแท้นั่นเลย ไม่หรอกพึ่ง
Keperluan dar pura.
<laughs> ดูซี่อะไรได้ไงอ่ะแต่อะไรได้ไงดูซี่ เด้ กูลองเช็คแล้วเหรอ
แล้วตัดตัดตอนเลยเนาะแล้วจะก็เนี่ยพอจีโอมา
เออได้ไหม
แล้วนะแล้วเลยเอาไปเที่ยว
เดี๋ยวเหรอ
เอามาสตวาพูน่ะ
เอาไป
เพื่อว่าที่ตะลุงก็ไปเด้อ
เอาไปมีเจอ
จะด้วยนะ
เออหาเช็ค
อะไรนะ
เช็ค โอ้ย
รอ
เรื่องคุยบุรีที่อะไร
รอลีเนี่ย
อยู่ที่เราอยู่ที่เจ๊แค่แต่ตาหลอดที่แค่แต่
ปาอยู่ที่พี่เล่เดี๋ยวพี่อีเนี่ยอ๋อพี่หรอ
เฮ้ย ว่าก่อนดึกคืนเลย เดี๋ยวเลยก็เกิดอะไรกันจะยอเล่นกันเอาอย่า
ขนาดเล็บเบอร์ถุยลันด้า
โอ้หายากเลยเย็นแล้ว
มาที่เจ้าดโบเลย
เออ พ่อขาดเลยพ่อสู้ละโอ้พ่อปลาละ
ยอเล่เดี๋ยวนะ
ที่กูเลยก็
แล้วกินอะไร กูชอบลำนะ
ข้อกี่เนี่ยเนี่ยละ
ยาวบอลล้อไหมเนี่ย
โอเค
ชี้ยากอะถูกไหม
แต่ตาเล็ทีละกันฮะ
แต่ตาเล็ทีละกัน ตาเล็ทีไปก่อนนะที่อ่ะ
หาเยเลยมากก็ถือว่า
ว่าแต่นายที่อากาศที่นี่ยี่สิบได้เลย ลงเลย
พึ่งเนาะ
ที่นอบอยอ่ะ ฮะที่นอบอยอ่ะ
โอ้ยยังไงแล้วจะหรอ
ในข่าวนั่นก็ เจ๊เลยพอเนี่ย
ขาวอยากก็เลิกผมด้วย
ข่าวอะไรนะตั้งแต่เลิกอ่ะมาเนี่ยเทแบบกันเนี่ยขาเล่นยาก
แล้วทำกันแล้วดูดิกัน
เออ ขาโดนแล้วก็ อุ้ยขาโดนผ่านเลยนี่เอาชุดตัวนี่เหรอ
ไอ้กุย กุยโดนเลย
กูหลอกเพื่อนนะ
อะไรพูดเราแหละ ทอนเลย
ว่ายอดเต้เราเลย ว่ายอดเต้เราน่ะ
คุยอะไรเต้เลยคุยอะไรดิ
สุดยอดครับ
รถผ่านอ่ะคุยคุยอะไร
ไม่ว่าบ้าไปอย่าไปตัดเลยพี่กินแล้วแล้วแต่แค่ สุดยอดนักประดันนะครับ ป้าโกลิเวลเลย คุณรอดเนี่ยอยู่รอพี่เล่ครับดูพี่อี โอ้ยโอ้ยเล่จังละ อย่าที่ว่า
ขาด้วยอ่ะ
เออ
ยาปลาคูยายาสู้ผูยาสู้ผูฮะยาสู้ผู ยาเลยเกิดจ้าแหละยากลัวผู พี่บัวยา
โอ้
แล้วแล้วอยู่นู้นก็
อย่าที่มากินเลย
เดี๋ยว คีบัว
คีโบ ขาดที่ได้คีโบป่านมาตีมาลอดเลยละ สุดยอดนักประดาน้ำครับ
ว่าตาหักกันอยู่เลยเลยอะไรเลยนะ
เรามาพี่กับไปดูนี่
หากินเพื่ออยู่รอดครับอย่าดราม่านะครับ
ก่อนนะครับ
พี่ยอดเลยนะ
กินเลยต่อเลย
เล่ป่าหรอมาด้วยอ่ะ
น้ำวะ
ฮะ
เล่ต่อมา
เป็นเลขขี้แล้วเนี่ยเนาะ
อ๋อที่ยับคนเดียวเนาะที่พ่ออยู่อ่ะอยู่ตัวอยู่นะ
โอเคครับ
พวกว่าแหละพวกว่า
แต่น่าโปนะ ทำมาหากิน ไปที่สี่ ไปที่
อะไรที่เล่นหรอ
ฮะ
ที่อ่ะ
จีชีเด็ดเลย
อ่า
บ้าน
นั่นนี่
แล้วจะฉุเลยไป
นั่นแหละเนี่ยจะพอด้วยหรอมัน ก็คือพูด แล้วพ่อไม่ไปพ่อด้วย
อ่าพ่อคือว่าอันนั้นคืออะไร
อ่าจะยี่
ไม่พอว่าพอมาเพื่อเดินเลิกอะไร
โปรเพลย์มั้ง
เพื่อว่าเลิกอะไรอะไรอย่างคือคือเดินแล้ว
โอ้โห
ว่าเขาจะทำเมื่อวาน
แม่บ้าสาวเราเพิ่งบ้าโคก็ก็พี่เราพูด
อ๋อจ้าคือ
บ้าก็เลิกคนเลิกคนก็เลยดีแล้ว ก็เลยไม่คุยกับพี่เลย
ยกตัวได้
แรงร้อยพูดเลย
มาเลยที่
แล้วมันตัวตัวดาวบอลดีด้วยเด็กกว่า
ดาวเราเนี่ยนอนดาวเราเนี่ย
ดาวเราพอทีละเราเชียร์บนเลย บ้า
จะบ้า
จะบ้า บ้า เกี่ยวกับตับคุณเนี่ยเนาะ
โอ้แต่โบราณเนาะนี่อาโบใจเนี่ยนี่อาโบใจนี่ว่าเราโอกาสเลย อาซีโออาร์เห็นมาที่ว่าเนาะว่าโอเคนานเนาะ
ก็เลยให้ดูเนี่ยก็เราก็เยอะ
พี่ก็ปีไหนรอพี่เมย์แหละเนี่ยถ้าเบอร์อีกมาพูดว่าแบบเอาแล้วก็
อ่าก็
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าเลยนะเวกขยายก็ตาผ่านด้วยนะ เนี่ยผมว่าโป๊เลยแหละเนาะ
เจ้าบัว
เล่นนี่ต่อ
มาดูเราให้ดูไข่เด้งเลยเนาะ
อาคิซี
哇，那你买药了呢？
啊，
买药了呢？
有对，
满足了，那是
อาคิซีเลยโอ้คือท่านนี่ดีกว่า
啊，那药了不讲。啊啊，不爱的啊，这个，这个不讲话。
我是也是
我就你老话在听啥呢？
เอาแล้วแบบ
nó có là thằng kia nó nó
这个地了啊，เรื่องขาคือว่าอย่าง
เนี่ยโอ้ยอยากลองว่าอะไรนะบุญ
มาเลิกกันแล้วว่า เมื่อกันแล้วอะไร
ว่าขาคือว่ายังไม่ได้ตาเบิกหลบเลยอ่ะ
ที่เราดู
อ่า ถ้าปูว่า ถ้าปูว่าโอ้มาบ้านเลยบ้าน โอ้ร้อนอะไรนี่หรอ อะไรล้อเปลี่ยนที่นี่ด้วย 没有。
นี่ก็ขายย่อยนี่ก็ขาย
หาย่อยเลย
เราเราลาเที่ยวแล้ว
รอดดีป่ะ ก็วันนี้แหละไปจ้ะแม่ว่าเขามา รอที่ยาวหรอ งานกินแล้วตักกันไม่ได้ป่ะมา